สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราในช่วง Insight Talk นะคะ เอ็น เอช เอ Insight Talk นะคะ ก็ในช่วงนี้ค่ะ มาพูดคุยกันถึงเรื่องเวทีเสวนาอาจารย์ค่ะ เราจะมีห้องย่อยนะคะ ชื่อห้องว่าเรียนรู้เรียนลัดขับเคลื่อนสังคมสูงวัย นี่ห้องแปลกมากเลยนะ ชื่อห้องนะคะ จะเรียนรู้ยังไง เรียนลัดยังไงนะ ทำไมถึงต้องเรียนรู้เรียนลัดก่อนคะอาจารย์ เรียนแบบธรรมดาเฉยๆไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ ท่านผู้ชมทางบ้านใช่ไหมออนไลน์ใช่ไหมคะนี่ออนไลน์
อ่าท่านผู้ชมทางบ้านแบบออนไลน์นะคะ
ค่ะ ทำไมต้องมาเรียนรู้เรียนลัดเนาะ เราโตโตกันแล้วไง
อ่า
เราก็มาเรียนรู้
ไม่ต้องเรียนเยอะเหรอคะอาจารย์อ๋อโอเค
ไม่ต้องเรียนเยอะมาห้องนี้จะรู้ทางลัดว่าจะไปขับเคลื่อน เอ่อ ระบบรองรับสังคมสูงวัยได้อย่างไรนะคะ
อืมค่ะ
เอ่อ เราเรียนลัดแล้วเพราะว่าพวกเราเก่งกาจเนาะ เอ่อ พวกเราขับเคลื่อนในพื้นที่มาเป็นเวลา สิบยี่สิบ ปีละ เพราะฉะนั้นมีประสบการณ์เยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนลัดเนาะ
อ๋อ
เอ่อ เอ่อ ว่าเราจะขับเคลื่อนสังคมสูงวัยได้อย่างไร ทำไมต้องสังคมสูงวัย
อ่าทำไมต้องสังคมสูงวัยอาจารย์
อ่า
คนมันแก่เยอะหรือหรือยังไงหรือเราแก่แล้วหรือยังไงคะอาจารย์คะ
<laughs> ก็แก่เยอะ เอ่อ เวลาพูดถึงสังคมสูงวัยก็จะเป็นความเข้าใจของสังคมโดยรวมเนาะ ว่าเป็นสังคมของผู้สูงอายุ
อืมค่ะ อ่าผู้สูงอายุ
นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วใน ใน ในความหมายของสังคมสูงวัยเรามองทั้งสังคมนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นสถานการณ์ที่เด็กเกิดน้อยนะคะ
ค่ะ
เด็กตอนนี้เกิดน้อยมาก ปีหนึ่งไม่ถึง ห้าแสน คนนะคะ
อืม
เอ่อ ขณะที่ เอ่อ วัยแรงงานนะ
ค่ะ
ก็น้อยลง แต่สัดส่วนผู้สูงอายุคือคนที่อายุ
น้อยลง
หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เยอะมากนะ ขณะนี้ก็ปีละ หนึ่ง ล้านบาทนะ เอ้ย หนึ่งล้านคนนะคะหนึ่งล้านคน
หนึ่งล้านคนค่ะอาจารย์
เพราะว่า เอ่อ พวกเรา เอ่อ เบบี้บูมเนาะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ลงไปเนี่ย จะพบว่าเกิดปีละล้านเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ย หกสิบ กว่าปี พวกก็
อ่า
หกสิบ อายุ หกสิบ กว่าแล้วเนาะ
อาจารย์ตอนนี้อาจารย์สูงวัยแล้ว
ก็ สูง
อย่างหนูนี่
สูงอายุอยู่
สูงอายุอย่างหนูนี่เรียกอะไรคะ
อ่า เป็น เอ่อ เรียกว่า เอ่อ เป็นก่อนสูงอายุนะคะ
ก่อนสูงสำรอง
เรียกว่าผู้สูงอายุสำรองนะคะสำ
อ่าเหมือนลูกเสือสำรองยังไงอย่างนั้นเลยนะคะสูงอายุสำรองเท่จัง
เอ่อ อันนี้ผู้ ผู้สูงอายุสำรอง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เอ่อ เราคำนึงถึงเรื่องสังคมสูงวัยก็คือว่า
อืมค่ะอาจารย์
ไม่ใช่มาคำนึงถึงคนแก่แล้วนะ แต่ต้องคำนึงถึงคนปัจจุบันที่อยู่ในวัยทำงานเด็กเยาวชนที่จะเป็นผู้สูงอายุเมื่ออายุ
อ่าค่ะ ด้วย ค่ะ
หกสิบ ปี
อืม
ตามพรบผู้สูงอายุนะ
ผู้สูงอายุนะคะ
ก็คือ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เขาจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร
อืม
ในสถานการณ์ที่เขาจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนณตอนนี้
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์
เป็นการพูดถึง อนาคตนะไม่ใช่พูดถึงปัจจุบันคนแก่ไม่ใช่พูดถึงคนแก่ปัจจุบันต้องพูดถึงอนาคตของพวกเราที่ยังอายุน้อยๆอยู่ที่เป็นผู้สูงอายุสำรองที่จะเตรียมแก่ในอนาคตเนี่ยต้องเตรียมอยู่สี่ด้าน
อา อืม อา สี่ ด้านค่ะอาจารย์
นะคะ ที่ต้องเตรียมมากๆก็คือว่าหนึ่งทางด้านมิติเศรษฐกิจเนาะก็ต้องมีการ
มี ค่ะ
คุณก็ต้องมีหลักประกันในการที่จะอยู่ ตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไปนะปัจจุบันคนไทยอายุยืนด้วยซ้ำเนาะพออายุยืนเนี่ย
ค่ะอาจารย์ ตายยากเหรอคะอาจารย์
ตายยากมากเพราะว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์เทคโนโลยีต่างๆมาช่วยเสริมเนาะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคน ก็อายุยืนยาวเนาะ
ค่ะ
เอ่อเรียกว่าเราจะอยู่ไปอีกยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีจากจากอายุหกสิบเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ปีหนึ่งอ่ะเราใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อเดือน
ใช้หมดเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> ถ้าใช้หมดเราจะต้องมีการเตรียมการที่จะต้องมีเงินสำรองนะคะสำรองในการที่จะอยู่ไปอีกยี่สิบปีหรือสี่สิบปีถ้ามีอายุร้อยปีเมื่อวานเพิ่งไปงานศพคุณคุณแม่ของเพื่อนอายุหนึ่งร้อยสองปี
อาค่ะ อืม โอ้โฮ
นะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มคนอายุยืนยาวเยอะมาก
ค่ะอาจารย์ สูงขึ้น
สูงขึ้นเพราะฉะนั้น
ในขณะที่
เอ่อ
เด็กเกิดใหม่
เด็กเกิดน้อยนะคะ
น้อยลง อย่างงี้เหรอคะอาจารย์แล้วก็ค่านิยม
ค่ะทีนี้สังคมก็จะแปรเปลี่ยนไป
ไม่แต่งงานน่ะอาจารย์
โครงสร้าง โครงสร้างประชากรจะเปลี่ยนเพราะว่ากลายเป็นไม่ใช่พีระมิดประชากรแล้วแต่เป็นระฆังคว่ำก็คือข้างล่างน้อยวัยแรงงานน้อยลงนะคะเพราะเด็กไม่เกิดเพราะว่าเพราะว่าวัยเจริญพันธุ์ไม่แต่งงานเนาะแต่งงานก็ไม่มีลูกนะหรือมีลูกคนเดียวเธอมีลูกกี่คน
ค่ะ อาค่ะไม่แต่งงาน ค่ะ คนเดียวค่ะมีตั้งคนหนึ่งน่ะค่ะ
คนเดียวเนี่ย มีตั้งคนหนึ่งนะจากสองนะพ่อแม่มีลูกกี่คนอ่ะ
เยอะคนเดียวเหมือนกันค่ะอาจารย์
เห็นไหม อ๋อเหรอคนเดียว
ก็แสดงว่าเดี๋ยวอ ในอนาคตลูกจะต้องแบกรับภาระ
แบกรับภาระของสังคมใช่ใช่แบกรับพ่อแม่
สอง แล้วอย่างน้อยถูกไหมคะ อ๋อ
พ่อแม่ตัวเองแล้วก็ปู่ย่าซึ่งอายุยืนยาว
โอ้อายุยัง
นะคะ
อ๋อ
ที่อาจารย์เทียนฉายท่านบอกว่าเป็น triple age
Triple Age
ก็คือว่าต้องรองรับสามวัย
สามเจเนอเรชัน
สาม generation เพราะฉะนั้น
อะไรอย่างงี้เหรอคะอ๋อ ค่ะ
ตรงนี้คือปัญหาที่ปัจจุบันที่คนปัจจุบัน ผู้สูงอายุสำรองต้องเตรียมตัวคิดเอาไว้นี่แค่มิติเศรษฐกิจนะคุณจะมีเงินพอไหมเพราะณตอนนี้คุณจะต้องออมละ
อืม ค่ะ
ทีนี้ออมยังไงหรือคุณจะต้องมีหลักประกันรายได้ยังไงที่จะอยู่ยาวต่อไปก็ออมเงินออมเงินก็บอกว่าโอ้โหเงินเดือนก็แทบจะไม่พอกินเอ่อทำยังไงก็
อืมค่ะ อาใช่ค่ะออมทางไหนได้อีกคะอาจารย์
อ่าก็สามารถที่ถ้ามีที่ดิน
อา
เนาะก็ไปปลูกต้นไม้
ค่ะ ไปปลูกต้นไม้
เราเรียกว่าออมต้นไม้
ออมต้นไม้
นะหรือ
อาค่ะ
มีวัวมีควายออมวัวออมควายเดี๋ยวนี้เขามีธนาคารที่ขี้วัวนะเดี๋ยวไปฟังนะคะที่ห้องนะคะห้องห้องสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะคะห้องเรียนรู้เรียนลัดว่าเขาทำธนาคาร ขี้วัวได้ยังไงนะที่จะสร้างเศรษฐกิจ
อ๋อ
ฐานรากได้นะคะ
ได้ค่ะ มิติที่ สองค่ะอาจารย์ค่ะ
มิติที่สองก็คือว่าทำอย่างไรเราถึงจะมี สุขภาพที่ดี
อืม
นะคะสุขภาพเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ทำยังไงเราถึงจะ เกิดดี เนาะเกิดแล้วมีคุณภาพไม่ใช่เอาปริมาณเยอะๆแต่เด็กไม่มีคุณภาพเนาะท้องไม่พร้อมนะ
ค่ะ อืม
เออ
เข้ากับมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติปีนี้เลยค่ะอาจารย์เรื่อง
ใช่ทำยังไงให้เด็ก
เกิดเติบเติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะอาจารย์ค่ะ
มี เติบโตอย่างมีคุณภาพนะคะอันนี้ก็สอดคล้องนะเพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะให้มีเด็กเพิ่มแล้วก็เด็กเพิ่มเนี่ยก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ
ด้วย
เกิดอยู่มีมีความมั่นคงในชีวิต แก่เนาะแก่ก็ก็แก่อย่างพึ่งตัวเองให้มากที่สุด
อ๋อ
พึ่งอย่าไปพึ่งไม่ได้หวังพึ่งลูกหลานเนาะเพราะว่าตอนนี้ลูกหลานก็เอาตัวไม่ค่อยรอด
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะคะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุ ก็ต้องมีการเตรียมตัวให้ดีสุขภาพจะเตรียมได้ไม่ใช่มาเตรียมอายุหกสิบอาจจะไม่ค่อยทันเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตั้งแต่วัยทำงานไม่ใช่มัวแต่นั่งทำงานทำงานทำงานโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงสุขภาพใช่ไหมคะ
อ๋อ นะคะ อ๋อค่ะใช่ใช่จริงค่ะ
เหมือนอย่างที่พวกเราทำอยู่ณปัจจุบัน
ทำงานงกๆค่ะเนี่ยอย่างนี้ค่ะ
งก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 แล้วก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพพอถึงหกสิบโอ้โหป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้
อืมใช่ค่ะ
นะคะ เอ่อทีนี้ป่วยถ้าเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเจ็บก็ให้หายไวๆ
ค่ะ อ่ะ
ถ้าสุขภาพเราดีนะก็
หายไว
ก็ฟื้นฟูได้เร็วแต่ถ้าสุขภาพเราไม่ดีก็ยิ่งทรุดเนาะอันนี้ทำยังไงถึงจะทำให้การป่วยเนี่ยสั้นที่สุด
ๆค่ะ อืมค่ะอาจารย์
แล้วก็ตายดี
อ๋อนึกว่าตายให้ไว
ไม่ไม่ตายไวตายดีตายดีก็คือซึ่งอยู่ในมาตราสิบสองในพรบสุขภาพแห่งชาติเรานะคะก็คือเรื่องของการ
ตายให้ดีนะคะ ของพรบสุขภาพแห่งชาติค่ะอาจารย์
ตายอย่างมีศักดิ์ศรีนะโดยที่ไม่ไม่ไป
อืม
ทำนู่นทำนี่ให้ตายสงบที่บ้าน
อ๋อไม่เจาะข้อใหม่
ค่ะ
อะไรอย่างนี้โดยไม่จำเป็นใช่ไหมคะอาจารย์อืมค่ะ
หรือ โดยไม่จำเป็นนะคะอันนี้ก็เป็นทำยังไงเราถึงจะมีสุขภาพที่ดีดูแลสุขภาพที่ดีตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ
ตั้งแต่อายุน้อยๆนะแล้วก็ ให้อยู่อายุยืนยาวที่สุดพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดนะจนถ้าป่วยก็ให้หายไวๆ
อืม อื
แต่ถ้าไม่หายก็คาดหวังว่าให้ตายดี
ม อ๋ออันนี้จึงจะเรียกว่ามีสุขภาพที่
มีสุขภาพที่ดีที่เราต้องเตรียมตัว
ดี โอเคอาจารย์
ที่ต้องเตรียมนะคะคนปัจจุบันต้องเตรียมนะ
ค่ะ
นะเธอเนี่ยต้องเตรียมนะคะอ่า
ค่ะต้องเตรียมค่ะ อ่ามิติที่สามค่ะอาจารย์
มิติที่สามก็คือเรื่องสภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อม
ก็คือสภาพแวดล้อมที่บ้านที่ปกติมิตินี้มักจะไม่ค่อยคิดถึงกันเท่าไหร่เพราะว่า
ค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเราอยู่ในบ้านด้วยความเคยชินอยู่มาตั้งแต่เกิดเนาะแต่ว่าเมื่อวัยเปลี่ยนแปลงไปเนาะความอะไรนะเอ่อความความตั้งใจจะไปเช่นจะลงบันไดนะหรือเอ่อไม่มีราวจับเนี่ยนะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
แต่ก่อนเราวิ่งได้เลย
มันก็เชื่องช้าถดถอยการก้าว
แต่เดี๋ยวนี้ กล้ามเนื้อมันก็อาจจะไม่สัมผัสเนาะไม่สัมพันธ์กับ
ค่ะ ไม่สัมพันธ์กัน
กับความต้องการเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะล้มอาจจะหกล้มพลัดตกหกล้มนะคะซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าเอ่อเอ่อมีมีคำหนึ่งเรียกว่าไม่อยากให้เกิดสภาพหนึ่งคนล้มเจ็บทั้งบ้าน
อ๋อค่ะอาจารย์ ยังไงคะอาจารย์
อ่าถ้าหนึ่งคนล้มเนี่ยไม่ว่าจะล้มบันตกบันไดลื่นในห้องน้ำนะ
ค่ะ
ที่เปียกหรือหกล้มหรือเดินแล้วก็ พลัดตกหกล้มต่างๆเนาะ
ค่ะ
ด้วยด้วยสภาพแวดล้อมที่มันยังไม่ดีพอ
ค่ะอาจารย์
ไม่ยังไม่มีการปรับไอ้อย่างเงี้ยอาจจะทำให้หัวแตกอาจจะทำให้เอ่อเกิด เอ่อ เกิดกระโดกกระโหลกร้าวนะคะหรือเกิดเอ่อเช่น
อา ป่วยยาวเลยทีนี้หนัก
หนักเลยนะอาจจะพิการ
แล้วเจ็บทั้งบ้านยังไงคะอาจารย์คะ
เจ็บทั้งบ้านก็คือว่าทุกคนต้องมาดูแลคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นใครนะอาจจะอาจจะเป็นตัวเราก็ได้
อะฮะ อา ค่ะ
พ่อแม่เราก็ได้ญาติเราได้หมดเลยทุกคนเลยที่บ้านเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุที่จะหกล้มเนาะแต่แต่ทุกคนมีโอกาสหกล้มหมดเลยเนาะถ้ากรณีว่าสภาพแวดล้อมที่บ้านไม่เอื้อ
ปู่ย่าตายาย ค่ะ อื ม ค่ะ จริง อืม เคยได้ยินว่าบาง บางคน ผู้สูงอายุบางคนล้มแล้วอาจจะไม่ได้กลับมาเดิน ล้มล้มแล้วล้มเลย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
ล้มแล้วก็ติดเตียง
ติดเตียง
นะการติดเตียงคนหนึ่งเนี่ยสร้างปัญหาให้กับบ้านมากกับครอบครัวใครจะดูแล
อืม ค่าใช้จ่ายอีก
ค่าใช้จ่ายปัจจุบัน
อ๋อ
คนดูแล caregiver เนาะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในชนบทหรือต่างจังหวัดเนี่ยปัญหาตรงนี้จะน้อยลงเพราะว่าเรามี caregiver ในชุมชนเนาะที่จะคอยดูแลมีอาสาสมัครสาธารณสุขคอยดูแลเนาะ
อืม ค่ะอาจารย์
ในการไปเยี่ยมเยียนเยี่ยมบ้านเนาะมีชมรมผู้สูงอายุไปเยี่ยมเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าในเมืองข้างบ้านติดกันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
อ้อ
เนาะเพราะฉะนั้นอาจจะตายในบ้านก็ได้
ค่ะอาจารย์ ตายเงียบ
ถ้าตายเงียบๆถ้าไม่มี คนดูแลนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อหนึ่งคนล้มเจ็บทั้งบ้านนี่คนก็ต้องมาดูแลลูกหลานก็ต้องมาดูแลเขาคงไม่ใจร้ายไส้ระกรรมที่จะปล่อยให้ทิ้งเอาไว้เนาะก็ต้องไปรักษาซึ่งเสียค่าใช้จ่ายมากแล้วก็ต้อง
ๆค่ะ อืม อืม
ลูกหลานบางคนต้องลาออกจากงานเนาะเพื่อต้องมาดูแล
เพื่อที่จะมาดูแลบุพการี
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันมหาศาลเราเลยเรียกว่าหนึ่งคนล้มเจ็บทั้งบ้าน
มหาศาล อืม
ไม่ใช่เจ็บใจอย่างเดียวเนาะ
จะอาค่ะใช่ค่ะ
เจ็บทุกเรื่องเลยค่าใช้จ่ายเสร็จการเงินการทองร่างกายแม้กระทั่งจิตใจเนาะการดูแลผู้สูงอายุที่ติดเตียงหรือคนพิการหรือคนที่พลัดตกหกล้มแล้วพิการและติดเตียงเนี่ย
อืม อืมค่ะ
โอ้โหเป็นภาวะที่เครียดมากๆนะคะ
เป็นสภาพจิตใจด้วยนะอาจารย์อา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมิติสุดท้ายก็คือมิติชุมชนสังคมเนาะ
มิติ ค่ะ ชุมชนสังคม
ทำอย่างไรเราถึงจะให้ ชุมชนเราสังคมในในในหมู่บ้านเราเกิดการรวมตัวกันช่วยเหลือกันนะคะช่วยเหลือกันซึ่งขณะนี้ประเทศไทยเราดีมากเนาะเรามีชมรมผู้สูงอายุเกือบ
อาค่ะอาจารย์
สามหมื่น ชมรมนะคะ
ค่ะ สามหมื่นชมรม
ภายใต้สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยนะ
ค่ะ
มีทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลนะคะทุกหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเกิดการรวมกลุ่มซึ่ง ก็ทำให้ผู้สูงอายุนะเฉพาะผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงอายุเหล่านี้ในชมรมผู้สูงอายุนั้นเราก็คาดหวังว่าจะมีผู้สูงอายุสำรอง
อ๋อ คือในชมรมผู้สูงอายุก็ไม่ได้มีแต่ผู้สูงอายุ
เข้าไปร่วมด้วย ค่ะไม่ใช่เฉพาะมีแต่คนใช่
ค่ะ ก็คือมีวัยสำรอง
ค่ะมีวัยอื่นเข้าไปด้วยเพราะว่าผู้สูงอายุทำงาน
อา
เราเป็นแต่เพียงผู้มีปัญญาเนาะมีประสบการณ์ชีวิตอาจจะเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญชีวิต
ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญชีวิตเลยนะคะ
อ่าใช่ บางแห่งเขาเรียกว่าที่ลานสกาเนาะที่นครศรีธรรมราชเขาเรียกว่าโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตนะคะไม่ใช่โรงเรียนผู้สูงอายุ
อากำลังจะถามอาจารย์ว่ามีความต่างกันอย่างไรโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตกับโรงเรียน
อ่า ค่ะ
เราอาจจะคุ้นเคยกับโรงเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ
กับผู้สูงอายุ อ่าใช่ซึ่งปกติก็มีเนาะชมรมผู้สูงอายุโรงซึ่งแต่ว่าที่ที่ลานสกาเขาบอกว่าเขาไม่อยากเรียกว่าผู้สูงอายุเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญชีวิต
อืม อ๋อ
เพราะว่าพวกเราเป็นคนที่มีประสบการณ์มีเอ่ออาจจะเรียกว่าอาบน้ำร้อน
มาก่อน
นะมาก่อนเพราะฉะนั้นก็จะมีเอ่อข้อคิดต่างๆได้แต่เราไม่มีแรง
อา อา
เราไม่มีแรงเพราะว่าเราแก่แล้วเนาะจะให้คุณลุงคุณคุณปู่คุณย่าคุณยายประจักสารแล้วก็แบบโอ้โหใช้แรงทำไม้กวาดโน่นนี่นั่นอาจจะลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนหนุ่มสาวเข้ามาช่วย
ค่ะ อืม ค่ะ ช่วยนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้น ในชมในชมรมหรือในกลุ่มในชนบทหรือในกลุ่มในหมู่บ้านอย่างหมู่บ้านที่ที่หมู่บ้านที่ตัวเองอยู่เนี่ยก็มีการรวมกลุ่มนะของผู้สูงอายุแล้วก็คนวัยทำงานเนี่ย
ค่ะ
เต้นแอโรบิกเนาะหรือช่วยเหลือกันนะไป
อา
ไปวัดด้วยกันนะไปทัศนศึกษา
อา ทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน
ค่ะ อืมอาจารย์
อีกมิติสุดท้ายก็คือ
มีอีกเหรอคะสี่
มิ
แล้วนะคะ
เติมเข้ามานิดหนึ่งเป็น
แถมแถม
มิติเอ่อเรียกว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรม
อา ค่ะอาจารย์
นะมิตินี้ทำไมถึงเข้ามาเข้ามาเพราะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีและนวัตกรรมมันมันเข้าไปเสริมในทุกมิติ
เสริมด้วยและในขณะเดียวกันอาจารย์ก็
เสริม ค่ะ เราก็ใช้อยู่กับมัน
ค่อนข้างอันตราย
เราก็ใช้
มันก็มีผลกระทบนะอาจารย์ เคยได้ยินคนแก่อยู่ที่บ้านแล้วก็ถูก
โดนหลอก
อา หมดเงินกันเป็น
อ่าเพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นในชุมชนก็การรวมกลุ่มนี่แหละจะทำให้เรามีความรอบรู้เนาะแล้วก็อาจจะเสริมความรู้เหล่านี้ให้กับกลุ่มต่างๆที่อยู่ในชุมชนแต่ว่าการใช้เทคโนโลยีก็เป็นเรื่องสำคัญนะเราหลีกไม่พ้นเนาะทุกวันเอ่อต้องมีโทรศัพท์มือถือเนาะ
เยอะ ๆเลย ค่ะ อืม สวัสดีตอนเช้าหรือเปล่าคะ?
สวัสดีตอนเช้านะให้ส่งดอกไม้ส่งพระอ่าใส่ใส่สีเข้าไปนะเพราะฉะนั้นทำให้
อา วัน อ่า วันจันทร์อังคาร อืมค่ะอาจารย์
อันนี้ทำให้เรารู้ว่ายังมีชีวิตอยู่
ถูก แล้วก็ยังไม่หลงลืมว่าวันนี้วันจันทร์วันอังคาร
วันนี้วันจันทร์
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนั้นก็เป็นข้อดีนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันทำให้เรารู้ว่า เขายังมีชีวิตอยู่
อา
เรายังเจอกันอยู่ดีกว่าที่อยู่ๆเขาเงียบหายไป
โอเค อืม
นะไม่ส่งอะไรมาไม่ใช่ไปที่วัดนะไปเจอกันที่วัดละ
อ้อ
ก็คือตายจากกันโดยที่ไม่ได้ล่ำลากันเพราะฉะนั้นเราการรวมกลุ่มในชุมชนจึงเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะ
ค่ะ อื ม
การรวมกลุ่มทั้งของวัดโรงเรียนนะตำรวจชุมชนเนาะก็มารวมกลุ่มกันซึ่ง
อา
เราได้มีการทำเรื่องของการทำการขับเคลื่อนสังคมสูงวัยในระดับตำบลมาสามสิบตำบลเนาะ
ใช่อาจารย์จนทราบว่ามีศูนย์เรียนรู้ด้วย
ซึ่ง
อยากให้อาจารย์เล่าตรงนี้นิดนึงค่ะ
ใช่ ค่ะ จากการที่เราไปทำงานขับเคลื่อนสังคมสูงวัยกับตำบลโดยที่
อืม
ได้ชุดความรู้มาว่า
ค่ะอาจารย์
สิ่งสำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนเรื่องระบบรองรับสังคมสูงวัยไม่ใช่เรื่องผู้สูงอายุอย่างเดียวนะคะตัวสำคัญก็คือท้องถิ่นท้องถิ่นเป็นเป็นกลไกหลักที่จะเชื่อมกับท้องที่นะเราเรียกว่าจตุพลังนะคะจตุพลังก็คือท้องถิ่นท้องที่หน่วยราชการนะ
อ่ะ ท้องที่ หน่วยราชการ
แล้วก็ แล้วเอ่อแล้วก็ภาคชุมชนภาคประชาสังคมนะคะที่จะต้อง
ชุมชนประชาสังคมนะคะอาจารย์
ร่วมมือกันในการที่จะขับเคลื่อนสังคมสูงวัยโดยต้องมีหัวเรือใหญ่ในการนำนะคะ
ใครจะเป็นหัวเรือใหญ่อาจารย์ในพื้นที่
ใคร ก็คือท้องถิ่น นะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
อบตอบจ
ที่จะต้อง
อะไรอ๋อค่ะ
ใช่อบต. เทศบาล
อืม
นะหรือว่าเทศบาลเมืองหรือเทศบาลนครเอ่อเพราะฉะนั้นกลุ่มกลไกเหล่านี้ก็ช่วยกันทำงานในชุมชนรวมทั้งสภาองค์กรชุมชนด้วยนะคะที่ได้เข้ามา
นะสภาองค์กรชุมชนด้วย
ในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมนะเพราะว่าเขามีงบประมาณเพราะฉะนั้นการทำแผนรองรับสังคมสูงวัยของท้องถิ่นจึงเป็นส่วนสำคัญมากที่ที่ที่เราไปได้สนับสนุนการทำงานมาสามสิบตำบลและมีการถอดบทเรียนนะพอถอดบทเรียนเราได้ชุดความรู้มาก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้เกิดสิบศูนย์เรียนรู้รองรับสังคมสูงวัยนะคะ
สิบศูนย์เรียนรู้ค่ะอาจารย์
ซึ่ง มีด้วยกันอยู่สิบศูนย์เรียนรู้จากสี่จังหวัดนะคะก็คือจังหวัดจังหวัดพิจิตรนะคะจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดตรังนะคะ
สิบศูนย์เรียนรู้ ค่ะ สี่จังหวัดสิบศูนย์เรียนรู้ตอนนี้
สี่จังหวัดสิบศูนย์เรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้น
อ่า ค่ะ
สิบโมงครึ่งวันนี้นะคะ
เอาไป
ในห้องเอ่อเรียนรู้เรียนลัดเราก็จะใช้ชุดความรู้ประสบการณ์จากการไปถอดบทเรียนทั้งสิบศูนย์เรียนรู้นี้
ค่ะอาจารย์
มาเล่าให้กับท่านผู้ชมนะคะ
เราจะได้เห็น เราจะได้เห็นเอ่อตัวเป็นๆ
เห็นรูปธรรมว่าเขาทำอะไรใช่ว่าเขาทำอะไร
ตัวเป็นๆของพี่ๆที่อยู่ในศูนย์มา
ค่ะ มาเล่าให้ฟังนะคะ
เล่าให้ฟัง
รวมทั้งมีการเสวนาด้วย
เสวนาด้วย
จากค่ะจาก
หน่วยงาน
เลขาสชนะคะอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ
เลขาธิการสช ค่ะ
นะรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ
นี่แหละอาจารย์หัวเรือใหญ่
ค่ะหัวเรือใหญ่เลยนะในการเคลื่อนเรื่องนี้นะคะแล้วก็สสสนะคะแล้วก็สปสวนะสปสวเราเป็นตัว
อ่า ค่ะ อ่า สวคืออะไรคะ สปสว
เป็นสำนักประสานนโยบายรองรับสังคมสูงวัยนะคะซึ่งจริงๆเราเป็นองค์กรเล็กๆที่ทำหน้าที่เชื่อมร้อยนะคะในแนวราบกับหน่วยงานราชการนะทั้งสสสสชสปสช
ค่ะอาจารย์
เอ่อกรมกิจการผู้สูงอายุ และก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรวมทั้งสภาพัฒน์ในการทำงานด้วยกันนะคะ
โอเค
ซึ่ง การอันนี้อาจจะอาศัยประสบการณ์ที่ได้ทำงานด้วยกันนะคะ คงเป็นอองค์กรเล็กๆ
ค่ะอาจารย์
เป็นตัวจี๊ดนะคะ เป็นตัวจี๊ดในการเชื่อมประสานแล้วก็สนับสนุนชุดความรู้ที่เกิดขึ้นมาจากการทำงานนะคะ
อืม
ที่เราได้ทำงานมาด้วยกันทั้งกับสช กับสสส กับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะกับจุฬาอารีกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่เรา
ค่ะ อื ม ค่ะ
ทำงานด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากจะเชิญชวนนะคะว่าช่วง สิบโมงครึ่งวันนี้นะคะในห้องเรียนรู้เรียนลัดนะคะเรียนรู้เรียนลัดเรามาเรียนลัดกัน
ขับเคลื่อนสังคมสูงวัย
ค่ะขับเคลื่อนสังคมสูงวัยด้วยกันนะคะ
นะคะ
แล้วก็ในช่วง พระสังคมสูงวัยเป็นอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทรท่านบอกว่าเป็นสึนามินะคะ
อ่า
ของสังคมไทยเลยที่กำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างแรงนะคะ และ บ่ายวันนี้
บ่ายวันนี้ค่ะอาจารย์
นะคะ สวคุณหมออำพลจินดาวัฒนะก็จะมาปาฐกถาพิเศษ
อ่า ค่ะ
ทำยังไงเราถึงจะสานพลังภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนสังคมสูงวัยนะคะซึ่งเป็นภารกิจของทุกหน่วยงานนะคะ
ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็เลยก็จะเชิญชวนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิบโมงครึ่งเราเจอกันนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรียนลัดได้กันได้อย่างไรนะคะ
ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะ ก็เรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ท่านสามารถรับชมนะคะ ได้ทาง Facebook Live ที่นี่นะคะ แล้วก็หรือว่าที่จะเข้าไปติดตามนะคะ เข้าไปกดลิงก์ Zoom นะคะ ในห้องย่อยได้เลยผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท สมัชชา ดอท โอ อาร์ จี นะคะ เข้าไปดาวน์โหลดสูจิบัตรนะคะ แล้วในนั้นจะมีลิงก์สำหรับเข้าห้องประชุมได้เลย ไม่มี ไม่มีปิดกั้นนะคะ คือลิงก์นี้เปิด Open สำหรับทุกๆคนนะคะ ที่ไม่ได้มาร่วมงานนะคะ แล้วก็ส่วนท่านที่อยู่ในงานก็เชิญได้ที่ห้อง บี บี สี่ศูนย์หนึ่ง เวลา สิบโมงครึ่งนะคะ และตามด้วยปาฐกถาพิเศษจากคุณหมออำพลนะคะ สานพลังรับมือสังคมสูงวัยภารกิจร่วมของทุกคนก็ต่อเนื่องกันไปเลยจัดให้นะคะในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วพบกันที่ห้องย่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย